อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาตามหาทางด้านของ ตัว นี่กันเลยครับ เป็นทางด้านของกล่องนะครับ ตัวนี้ Empty กล่องว่างเปล่าของ Wood Box นะครับ กล่องไม้ว่างเปล่านั่นเอง ก็จะ drop จาก ตัวไอ้ park เนี่ย ผมเรียกอะไรดีไอ้ park ที่มันอัปเดตล่าสุด <laughs> เออแต่ว่าจะมีดันใหม่ครับที่เข้ามาล่าสุดเหมือนกันเป็นทางด้านของ Broken Rebellion ตัวนี้ก็ดีนะครับ ดันนี้ ผมว่าดันนี้ดีกว่า เข้าลงง่ายกว่านะครับ ในการที่เราจะฟาร์ม นะครับ ในการที่เราจะลงดันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู การซื้อตั๋วเนาะซื้อตั๋วมาที่ซื้อที่ เอ็น พี ซี หมิงหมิงครับ หรือยูกิก็ได้แต่มันอยู่ที่ China เนาะดันนี้ครับ มาซื้อที่ เอ็น พี ซี หมิงหมิงครับ จะมีราคาที่ สองแสนเนาะ ดัน Rebellion ตัวนี้นะครับ อ่ะการลงดันก็อยู่ตรงประมาณนี้ครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวผมลงให้ดูนะ ชิวๆครับ ตอนนี้มีสะท้อนนะระวังนะครับ เออ ดัน Rebellion เป็นอีกหนึ่งดันที่เข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยหลายคนมาฟาร์มเนาะ เออได้ของดีนะอันเนี้ย บอกไว้ก่อนว่าดันนี้เป็นดันที่ของดีดันหนึ่งครับ ลงลงไม่ยากเท่าไหร่ ลงไม่ยากเท่าไหร่ นี่ไงผมได้ละเมื่อกี้เห็นไหมชื่อขึ้นเมื่อกี้ผม drop ละ แต่ละหนึ่งอัน ถ้าเข้าก็ตัวละสองแสนนะก็จะได้อยู่ Broken Rebellion ก็ไม่ดันที่คุ้มนะอันเนี้ย โอ้ อี พี เอ้ยอันนี้ลดเร็วนะ สแปมบีรัวๆเลยเอ้ยยังไงได้เพิ่มอีกแล้ว อันนี้แต่ผมไม่ค่อยเห็นอันนี้คนเอามาขายเท่าไหร่ เออไอ้กล่องไม้ว่างเปล่า เอาเอาเอา อะไรครับเนี่ย เออมัน ผมว่าเซตไรเดอร์ชิลสุดละ เป็นหนึ่งในเซตที่ผมว่าลงดันไหนก็ได้ว่ะทุกคนนะ แล้วผมรอมิดไรเดอร์ mythic เลยไง เออผมไม่เล่นเซตอื่นระหว่างทางละ คือได้มาประมาณสองอันแล้วตอนนี้น่าจะไม่ได้ drop จากบอสหรอก drop drop จากมอนทั่วไปอย่างเงี้ย มาแล้วครับไม่ไม่เวลาไม่แย่เวลา อ่ะมา ชิวๆ เวอร์ เฮ้ยยังไงยังไง drop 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 โอ้ย เฮ้ย เรารีบเคลียร์มอนอ่ะ มันถึกนะตัวเนี้ย มันเป็นบอสถึกครับ บอสไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก แต่ความถึกกับมันแรงแต่ความมันถึกมันแรงความถึกมันถึก อืม โอ้โห เวอร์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 หมุนหมุนเกิน คือหมุนเวอร์เอ้ยได้กล่องได้กล่องเพิ่มได้กล่องเพิ่มเยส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 มาวะ เอ้ยรวยนะเอาดีลงก่อนอุ้ยกันแตกด้วยอ่ะ เอาเรื่อง <laughs> easy easy ต้องสามนาที เหมือนจะไม่มีไอ้ ดันต่อปะแค่นั้น ไอ้ตัวหนึ่งผมไม่ลงให้ดูนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูแต่ไม่ได้ลงนะ เอออีกดันหนึ่งมันลงได้สองดันนะครับทางด้านของ ตัวกล่องตัวนี้ครับผมว่า Rebellion ลงง่ายสุดแล้ว ตัวหนึ่งครับจะเป็นทางด้านของ อ่าวิลลีดเนาะอันนี้ผมไม่ได้ลงให้ดูนะ ที่ผมมีเคยมีคลิปลงแล้วมันมันค่อนข้างยากสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันยาก เออ ไอตัวเนี้ย ตัวนี้ยากอาจจะลงลงนะครับมันของเท่ากันผมว่าเป็นลงดันใหม่ Rebellion ดีกว่าเนาะ เออ อะไรอะ กล่องไม้กล่องไม้อยู่ไหน หนีได้สี่อันเลยนะเมื่อกี้ลงครั้งเดียวนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมวันเด็กกันเนาะผมก็ทำคลิป แบ่งซอยเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปให้ลงให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าไปเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบายครับผม